สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับแม้ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจังหวัดอยุธยาเนี่ยทุกคนก็รู้จักกันดีครับว่ามันมีเสน่ห์ความงดงามเกี่ยวกับเรื่องของเที่ยววังเที่ยววัดสำคัญเก่าแก่มากมายเลยนะครับแต่ BTimes จะพาไปค้นพบสัมผัสมุมมองใหม่ของการไปเที่ยวจังหวัดอยุธยา โดยเฉพาะยิ่งตามรอยเส้นทางมิชลินไกด์ให้สมกับเป็นฉายาของเมืองอู่ข้าวอู่น้ำสำหรับคนยุคใหม่และการท่องเที่ยวสมัยใหม่ด้วยครับ
ของกินอยุธยาเรานึกถึงอะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสายไหมเลยค่ะ สายไหมเม็ดขนุนทองหยอดพวกเนี้ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็พวกอะไรนะโรตีสายไหมอะไรอย่างงี้ครับ
ก็ไม่พ้นโรตีสายไหมนะคะหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะพยายามหาแล้วก็กุ้งเผาอะค่ะ กุ้งเผากุ้งแม่น้ำปลาต่างๆนะคะอร่อยแล้วก็แกงเขียวหวานแล้วก็มีอาหารที่ดีอร่อยบรรยากาศก็ดีร้านริมแม่น้ำก็เยอะนะคะ
ลองย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดอยุธยาเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวถึง สี่หมื่น ล้านบาทเลยครับ ซึ่งมีทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเนี่ยมามากเป็นอันดับที่สาม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการชูเสน่ห์ของอาหารกับการท่องเที่ยวเลยกลายเป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็เลยร่วมกับมิชลินไกด์ประจำประเทศไทย เปิดตัวคู่มือมิชลินไกด์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังมอบสัญลักษณ์บิบกรุมองให้กับร้านอาหารอร่อยราคาเข้าถึงได้ถึง สิบ ร้านอาหารเลยครับ และวันนี้ BTimes จะพาไปชิม สาม จาก สิบ ร้านอาหารที่ห้ามพลาดกันเลยครับ มาถึงร้านแรกก็คือของฝากสุดฮิตที่ต้องซื้อโรตีสายไหมที่ร้านอบิดีนประนอมแสงอรุณนั่นเองครับ
ประนอมแสงอรุณครับทำโรตีสายไหมทำมาประมาณสี่สิบปีได้แล้วตั้งแต่รุ่นพ่อเริ่มทีเริ่มทำมาก็ใส่ใจการทำทั้งแป้งทั้งสายไหมอะไรเงี้ยสดใหม่ทุกวันทำต่อวันวันต่อวันเราต้องทำให้มันดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเราเองด้วย วันหนึ่งเราก็ขายประมาณวันหนึ่งร้อยกว่าโลขึ้นไปเราขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้ทำส่งสองสาขา มีหน้าโรงพยาบาลสาขาแรก แล้วก็เลยจากโรงพยาบาลมาตีนสะพานวัดกษัตราสาขาที่สอง เปิดหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นลูกค้าทุกท่านที่อยากมาลองร้านโรตีสายไหมอาบดีเราเนาะ ก็ต้องมามาชิมแล้วมาลิ้มรส ว่าของเรา เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย รับประกันอร่อยแน่ของเรา
ซื้อมากินมาตั้งแต่เด็กแล้ว ค่ะ
ความพิเศษของเจ้านี้เป็นยังไงคะรสชาติ
ก็สดใหม่ร้อน
คือความหวานของเขากำลังพอดีไม่หวานจัดแป้งเขาดีอะค่ะแป้งเขาจะทำใหม่ตลอดเราเก็บไว้ได้นานนะคะ
และเมื่อมาถึงอยุธยาก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กที่เก่าแก่มากว่า ห้าสิบ ปี อร่อยราคาย่อมเยาครับ
เอกลักษณ์ประจำของจังหวัดอยุธยาต้องมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีโรตีสมัยก่อนเรามีลำคลอง แม่น้ำลำคลองเยอะนะจังหวัดอยุธยาก็จะมีอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือนะพายเรือกันไปขายอะไรก็เลยเกิดกันมาก๋วยเตี๋ยวเรือก็พอเจริญขึ้นก็ขึ้นบกมาขายตามจังหวัดอะไรเงี้ยครับก่อนโควิดเนี่ย มันจะมีต่างชาติมาคนไทยมาแบบปากต่อปากกันนะนะ คนจีนนี่นั่งทั้งเนี่ยโทษนะฮะนั่งทั้งแถบเลยมากันกินคนละสี่ห้าชามนะคนจีน เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยครับ สิงคโปร์ แต่เขาก็มาสะกิดผมแต่ว่าเดี๋ยวจะออกมิชลินอะไรของเขาก็ไม่รู้ ผมผมก็อ๋อแล้วผมคิดว่าเขาพูดเล่นไม่คิดว่าจะเขาจะทำจริงๆไงผมผมไม่เคยคิดเลยนะว่าว่าจะอยู่ดีก็จะมอบป้ายมิชลินมาให้ครับผมก็ดีใจแทนแทนแม่แทนยายอะไรพวกนี้นะเขาก็ เขาทำกันมานานแล้วเนาะแต่ว่า ความสำเร็จมันมันมาอยู่รุ่นลูกไง ครับผมมันจะมีหน้าใหม่ๆมากันเยอะครับลูกค้าใหม่ๆเนาะ มาลองมาลองตามมิชลินในอยุธยาที่ได้กันนะฮะ ทางนู้นก็แนะนำมาทางนี้ก็แนะนำมาก็มากันเรื่อยๆครับผมอย่างเสาร์อาทิตย์นี่บัตรคิวเรามีหนึ่งหนึ่งร้อยใบใช่ไหม เรามีสองชุด ถึงสองชุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะ
ดีใจลูกดีใจมากเลยที่ได้มิชลินดีใจเลยพอรู้มาว่าเออคนดีกว่าแต่ก่อนนะลูกเนาะแม่ก็ไม่รู้ว่า แม่ทำตรงนี้มาได้ถึงขนาดนี้เนาะเราเอาใส่ขายได้นานนะลูก แต่ก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีป้า ขายตั้งแต่สามบาทอ่ะมีอยู่สองเจ้าสามเจ้าอะเนาะเขาก็เลิกไปมั่งแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ สองเจ้าไม่รู้แยกไปอยู่ตรงไหนกันมั่งนะลูกเนาะ
ก็พอเห็นใน YouTube ว่าได้มิชลินก็เกิดความที่อยากจะมา มารู้มาลองมากินดูค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ว่าร้านในอยุธยานี่มีแบบเป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ
ถ้ามาเที่ยวอยุธยาก็แวะมาร้านป้าเล็ก แน่นอนครับ คืออร่อยไม่ผิดหวัง
มาถึงร้านสุดท้ายในอยุธยาแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้กินกุ้งแม่น้ำถือว่าไม่ได้มาถึงเลยนะครับกับร้านที่มีชื่อว่าโอโภชนา นอกจากฝีมือดีแล้วการปรับตัวช่วงโควิดก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยครับ
ร้านเราก็มีความเก่าแก่นะคะ ทำกันมาสามรุ่นแล้วร้านเราเนี่ยประมาณเจ็ดสิบปีตั้งแต่รุ่นอากงอาม่านะคะแล้วก็มาเป็นอาปานะคะพ่อของสามีของเราได้มิชลินมิชลินไกด์มาสองเมนูนะคะแล้วก็ได้ปลาแดงทอดน้ำปลากับกุ้งทอดเกลือจุดเด่นของร้านเราทำอาหารให้ได้ดีที่สุดให้อร่อยที่สุดทุกจานเราใส่ใจแล้วก็วัตถุดิบถ้าไม่ดีเราไม่ให้ลูกค้าทานแล้วก็สดใหม่จากแม่น้ำขอบคุณทางมิชลินไกด์มากๆนะคะที่ให้เกียรติกับร้านเล็กๆของเราที่ทำกันในภายในครัวเรือนเราก็รู้สึกภูมิใจที่แบบ เห็นคุณค่าทางอาหารที่ที่ที่เราที่เราส่งมอบให้ลูกค้าว่ามันมีความอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณได้รางวัลเนี้ยมันก็มันปลาบปลื้มอะค่ะมันมันชื่นใจสำหรับคนทำอาหาร ช่วงโควิดที่ที่ผ่านมาเราเราปรับตัวโดยการที่ว่าจากร้านอาหารเนี่ยเป็นกับข้าวแกงถุงข้าวข้าวผัดหรือว่าผัดผักผัดพริกแกงทำยังไงก็ได้ให้เราผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ที่ให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อแบบครอบครัวเราที่เราต้องอยู่ได้หลังจากการท่องเที่ยวของเราฟื้นฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะหลังจากที่ปลดล็อกทุกอย่างนั่งทานได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีรายได้เข้ามาหมุนเวียนแล้วก็แบบขายได้ปกติ มันก็ทำให้ชุมชนของเราแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็ ร้านค้าของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีคนเข้ามาอุดหนุนเข้ามาซื้อสินค้าทำให้แบบว่าอำเภอเสนาเนี่ยมีความ คึกคักมากขึ้นมีมีรายได้หมุนเวียนมีเงินเข้ามาในการที่จะแบบใช้จ่ายใช้สอยแม่ค้าพ่อค้าก็อยู่กันได้ค่ะ
เป็นร้านอาหารดั้งเดิมค่ะที่อร่อยแล้วก็สะอาดค่ะ
ถ้าต้องการชิมอาหารดั้งเดิมที่อร่อยแท้ๆนะครับ ก็ เชิญชวนให้มาที่ร้านโอโภชนา
โอโภชนาค่ะ
ที่เสนาเนี่ยนะครับ
เห็นไหมครับแม่ไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยทำให้มิชลินไกด์วันนี้ที่เราไปตามรอยกันที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยนะครับกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนักท่องเที่ยวเองก็อิ่มท้องผู้ประกอบการเองก็อิ่มใจอย่าลืมไปเที่ยวกันที่จังหวัดอยุธยากันนะครับช่วงหน้าพบกับ Young at Heart Show ครับ